ข้อสำคัญทำไมจึงมีโอกาสน้อยครับ เพราะเศรษฐกิจจีนตอนนี้มันไม่ได้เลวร้ายเหมือนกับที่มีการวิเคราะห์กันในโลกภายนอก ตัวอย่างเช่น Citigroup เนี่ยนะครับธนาคารยักษ์ใหญ่ของโลกนี่นะฮะก็ปรากฏว่าเคยพยากรณ์ให้ว่าปีนี้จีนจะโต สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยเขาปรับขึ้นมาว่าจะโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าเดือนล่าสุดเดือนมีนาคมมันขึ้นมาเป็น ห้าสิบจุดแปด ก็แสดงว่ามันเกิน ห้าสิบ แล้วนะฮะก็แสดงว่าเศรษฐกิจมันส่งสัญญาณว่ามันกำลังจะฟื้นตัวในแง่ของภาคการผลิตแต่ว่าการค้าต่างประเทศของจีนทั้งปีปีที่แล้วเนี่ยเท่ากับอัตราการขยายตัวของโลกเลยครับก็คือไม่ได้ดีแต่ว่าเขาไม่ติดลบจีนก็กำลังเปลี่ยนทิศทางของการกระจายการค้าและการลงทุนของตัวเองพวกนี้เป็นเรื่องที่เราน่าจับตามองว่าจีนกำลังจะแปรเปลี่ยนทิศทางไปทางไหนนะฮะแต่แน่ๆคือเลยครับการค้าของเขากับบรรดาชาติกำลังพัฒนาด้วยกันเป็น global south ด้วยกันประเทศฝ่ายใต้ด้วยกันนะฮะ supply side ก็คือเริ่มให้บรรดาธนาคารสถาบันการเงินใหญ่ๆของจีนเนี่ยอัดฉีดเงินสร้างสภาพคล่องเพิ่มเติมให้แก่บรรดา developer ทั้งหลาย ฉะนั้นตอนนี้ขบวนการแปรเปลี่ยนบ้าน หนึ่งให้คนที่ย้ายจากต่างจังหวัดมีโอกาสซื้อบ้านได้ง่ายและมากขึ้นสองคนที่อยู่ในเมืองอยู่แล้วเนี่ยสามารถขยับขยับขยายไปหาบ้านที่มันในพื้นที่ใหญ่ที่ใหญ่โตขึ้นนะครับ
ธนาคารกลางของจีนค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นไป หากพูดถึงเรื่องโอกาสที่ธนาคารกลางจีนเนี่ยจะทำ คิว อี เนี่ย มันมีมากน้อยแค่ไหนคะ ดร.เห็นตลาดกำลังสนใจดีเบตกันเรื่องนี้ค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียว
อ๋อครับผมว่าคงมีโอกาสน้อยมาก นะครับ แล้วก็ ข้อสำคัญทำไมจึงมีโอกาสน้อยครับเพราะเศรษฐกิจจีนตอนนี้ มันไม่ได้เลวร้ายเหมือนกับที่มีการวิเคราะห์กันในโลกภายนอก นะครับหรือว่าอย่างยิ่งในภาคตะวันตก นะ ทำไมจึงกล่าวว่ามันไม่ได้เลวร้ายครับตอนนี้มันทำท่าจะดีขึ้นด้วยซ้ำไป นะตัวอย่างเช่น Citigroup เนี่ย นะครับธนาคารยักษ์ใหญ่ของโลกนี่นะฮะ ก็ปรากฏว่าเคยพยากรณ์ให้ว่าปีนี้จีนจะโต สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยเขาปรับขึ้นมาว่าจะโต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จี ดี พี นะฮะก็คือโตเท่ากับที่จีนได้ตั้งเป้าเอาไว้ คำถามคือว่าทำไมเขาปรับเป้าของจีนขึ้นมา ก็เพราะขณะนี้ดัชนีชี้วัดหลายๆตัวแปรมันแสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยเริ่มฟื้นตัว โดยที่ไม่ต้องทำ คิว อี และโอกาสทำ คิว อี ก็น้อยนะฮะทำไมถึงน้อยเดี๋ยวผมผมจะวิเคราะห์ให้ฟังต่อไปนะฮะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราดูดัชนีสำคัญขนาดนี้คือดัชนีสองตัวคือดัชนีที่ว่าด้วยภาคการผลิตก็คือ พี เอ็ม ไอ นะอีกตัวหนึ่งก็คือดัชนีว่าด้วยการค้าต่างประเทศ เรามาดู พี เอ็ม ไอ ก่อนนะฮะ พี เอ็ม ไอ ของจีนเนี่ยมันต่ำกว่า ห้าสิบ ติดต่อกันมา ประมาณสักสักหกเดือนที่ผ่านมา พี เอ็ม ไอ คืออะไรครับคือถ้าไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันต่ำกว่าห้าสิบแสดงว่าเศรษฐกิจมันถดถอย มันชะลอตัวลง แต่ถ้าเผื่อมันมากกว่าห้าสิบนะแสดงว่าการผลิตมันอ่ามันมันฟื้นตัวแล้วนะฮะแล้วก็มีโอกาสทำให้เศรษฐกิจขยายตัวได้ต่อไป นะครับ ปรากฏว่า พี เอ็ม ไอ ที่มัน ต่ำกว่าห้าสิบติดต่อกันมาประมาณสักหกเดือนเนี่ย พอถึงเดือน มีนาคมเขาก็ปล่อยตัวเลขออกมาทันทีนะตอนเพราะตอนนี้มันต้นเมษาแล้วนะฮะ ปรากฏว่า พี เอ็ม ไอ ที่มันเคยอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะ แสดงว่ายังยังยังชะลอตัวอยู่นะครับปรากฏว่าเดือนล่าสุดเดือนมีนาคมมันขึ้นมาเป็นห้า ห้าสิบจุดแปด ก็แสดงว่ามันเกินห้าสิบแล้วนะฮะอ่าก็แสดงว่าเศรษฐกิจมันส่งสัญญาณว่ามันกำลังจะฟื้นตัวในแง่ของภาคการผลิตนะฮะ และแค่นั้นไม่พอครับ พี เอ็ม ไอ ที่ผมกล่าวถึงเมื่อครู่นี้เป็น พี เอ็ม ไอ ในภาคอุตสาหกรรมภาคการผลิตนะฮะ แต่ว่าถ้าเราดูถึง พี เอ็ม ไอ ที่ไม่เกี่ยวกับภาคการผลิตคือเช่นภาคบริการต่างๆเนี่ยโอ้นี่ยิ่งฟื้นตัวชัดเลย เพราะว่ามันขยายตัวถึงห้าสิบสามนะฮะในเดือนมีนาคมล่าสุดนี้นะครับนะฮะเทียบกับที่ขยายตัว ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ นะครับแล้วก็ พี เอ็ม ไอ เฉลี่ยก็เอาเฉลี่ยทุกตัวตั้งแต่อุตสาหกรรมภาคการผลิตภาคบริการภาคอะไรภาคการค้าอะไรต่างๆทั้งหมดนี่นะฮะ ปรากฏว่าล่าสุดเดือนมีนาคมก็คืออยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเจ็ด นะครับจากจากที่มันเคยอยู่ห้าสิบอยู่ที่ ห้าสิบจุดเก้า ในเดือนกุมภาพันธ์ กล่าวโดยสรุปก็คืออะไรครับกล่าวโดยสรุปแสดงให้เห็นว่าภาคการผลิตของจีนเนี่ยเริ่มฟื้นตัว นะครับแล้วที่ฟื้นตัวอย่างเด่นชัดมากประการหนึ่งก็คืออะไรครับก็คือการค้าต่างประเทศ นะครับ คือปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่การค้าต่างประเทศทั่วโลกเนี่ย มีปัญหามากมาย นะครับเพราะว่าการค้าต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าและส่งออกที่บวกกันนี่นะฮะ มันขยายตัวเพียงแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้ว มันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาห้าสิบปีที่ผ่านมานะครับ ห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยการค้าต่างประเทศไม่เคยขยายตัว นะครับในลักษณะที่ที่ ที่ขยายตัวเพียงแค่ ที่ระดับใกล้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะว่าการค้าต่างประเทศเนี่ย ถ้าให้ดีนี่นะครับมันจะต้องขยายตัวมากกว่ามากกว่า จี ดี พี โลกเนี่ยประมาณหนึ่งเท่าตัว ปีที่แล้วเนี่ย จี ดี พี โลกขยายตัวใกล้ๆ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าการค้าต่างประเทศกลับขยายตัวเป็นแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆไม่น่าแปลกใจไม่ได้ส่งออกไทยปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยเราก็ลบไป หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าการค้าต่างประเทศของจีนทั้งปีปีที่แล้วเนี่ยเท่ากับอัตราการขยายตัวของโลกเลยครับ ก็คือไม่ได้ดีแต่ว่าเขาไม่ติดลบก็คือขยายตัวที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับอ่าฉะนั้นก็จะเห็นเลยว่าว่าว่าปีที่แล้วเนี่ยถ้าถามว่าอะไรคือตัวแปรที่ลากให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยมีปัญหาอ่าเด่นชัดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว นะครับแต่ว่าถึงขนาดที่มีเขามีปัญหามากแต่ จี ดี พี เขายังขยายตัวได้ต้อง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วนะฮะ ก็คืออะไรครับก็คือหนึ่งเรื่องการค้าต่างประเทศที่มันซบเซาลงนี่แหละ นะครับเพราะว่ามันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาแล้วเนี่ยเป็นเวลานับสิบสิบปีนะฮะที่การค้าต่างประเทศเนี่ยแทบไม่ขยายตัวเลยนะครับปกติมันจะบวกค่อนข้างมาก นะครับแล้วข้อสำคัญคือจีนก็มีปัญหาเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะฮะเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะหลายๆตัวแปร ผสมปนเปเข้าไปแล้วตลาดหุ้นตกต่ำด้วยภาคการเงินมีปัญหาด้วยอะไรต่างๆด้วยใช่ไหมครับ ดังนั้นเมื่อรวมออกมาแล้วมันก็เลยทำให้ จี ดี พี จีนเนี่ย ก็ก็ก็แต่ก็โดยองค์รวมก็ไม่ได้ชะลอตัวลงนะฮะเพราะว่าเขาตั้งเป้าไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาได้ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในที่สุดนะครับขณะที่โลกเนี่ยได้เพียงแค่ใกล้ๆ สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะก็ยังโตกว่าโลกเนี่ยเกือบหนึ่งเท่าตัวนะครับนะครับอ่าฉะนั้นอ่าอ่าอย่าง จี ดี พี ของอเมริกาปีที่แล้วดีมากเลยมันก็โตประมาณสัก สองจุดสี่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ซึ่งถือว่าดีมากแล้วของอเมริกานะครับนะเพราะปกติแล้วก็จะคิดว่าปีที่แล้วอเมริกาไม่น่าจะได้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะแต่ในที่สุดล่าสุดเนี่ย ตัวเลขที่ออกมาที่เขาปรับใหม่แล้วก็คือได้ได้ถึงประมาณอ่าอ่าประมาณสัก สองจุดสี่ อ่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะก็ถือว่าโตค่อนข้างจะมากนะ เพราะว่าอัตราเฉลี่ยยาวๆของ จี ดี พี อเมริกามันมันก็จะโตประมาณสัก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ บวกลบ นะนั่นถือว่าเป็นอัตราปกติของอเมริกานะฮะ ครับ ก็แสดงให้เห็นว่าตอนนี้กล่าวโดยสรุปคือว่าภาคการผลิตของจีนเนี่ยเริ่มฟื้นตัวภาคการค้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับก็อย่างที่ผมกล่าวว่าปีที่แล้วเนี่ยการค้ามันไม่ได้ขยายตัวเลยนะฮะ แต่ว่าสองเดือนแรกนะครับของปีนี้ฮะก็คือเดือนมกราคมกับกุมภาเนี่ย ปรากฏว่าการส่งออกของจีนเนี่ยในดอลลาร์เทอมเนี่ยขยายตัวประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นเป็นในหยวนเทอมเนี่ยคิดเป็นค่าเงินหยวนเนี่ยเขาขยายตัว แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นนามีสังเกตเห็นไหมว่าตอนนี้การค้าต่างประเทศทั่วโลกมันฟื้นตัวหมดเลย เพราะอะไรครับเพราะจีนเป็นผู้นำเข้าส่งออกมากที่สุดในโลกนะฮะ ปีที่แล้วเนี่ยจีนส่งออกนำเข้าชาติเดียวเนี่ย ห้าจุดแปดหนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐ นะครับถ้าเอานำเข้าส่งออกบวกกันเนี่ยจีนส่งนำเข้าส่งออกมากอันดับหนึ่งของโลกนะฮะแล้วก็รองมาคือสหรัฐอเมริกา นะครับและปีที่แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าจีนก็ยัง มีการขยายตัวของการส่งออกในหลายๆประเทศที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาด้วยกันมากเลยนะฮะแต่ว่าที่ตกต่ำมาก ก็คือการส่งออกไปสู่ประเทศพัฒนาแล้วเช่นส่งออกไปอเมริกาเนี่ยติดลบไปตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ปีที่แล้วเนี่ยการค้าระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยเรียกได้เลยนะครับว่าซบเซาเป็นอย่างมากเพราะปัญหาเรื่องของสงครามการค้าไอ้นู่นไอ้นี่ทั้งหลายเรื่องของการเผชิญหน้ากันเรื่องของปัจจัยทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะฮะ ฉะนั้นปีที่แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยขาดดุลการค้ากับจีนเนี่ย ไม่ถึง สามแสนล้านเหรียญ ปกติแล้วเนี่ยอเมริกาจะขาดดุลการค้ากับจีนเนี่ยประมาณสักสี่แสนล้านเหรียญบวกลบต่อปีนะฮะ แต่ปีที่แล้วเนี่ยขาดดุลการค้าเหลือ สองแสนแปดหมื่น ล้านเหรียญคือมันหายไปต้องแสนล้านเหรียญน่ะ นะครับก็แสดงให้เห็นแล้วว่าว่าว่าเอ่อว่าอเมริกาลดการนำเข้าจากจีนเป็นอันมากนะฮะด้วยปัญหาเรื่องความขัดแย้งกันในหลายๆเรื่องนี้นะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีสงครามการเงินเรื่องอะไรต่อมีอะไรพวกนี้นะครับและอเมริกาก็มีนโยบายที่แปรเปลี่ยนทิศทางของ supply chain ด้วย นะครับที่จะ de-risk decoupling ออกจากจีนใช่ไหมครับอย่างที่เรารับรู้กันอยู่ใช่ไหมฮะ ครับ ฉะนั้นส่งออกของจีนไปอเมริกามีปัญหาส่งออกของของจีนไปยุโรปมีปัญหาติดลบเหมือนกัน ส่งออกของจีนไปญี่ปุ่นไปเกาหลีใต้ไปไปไต้หวันได้ติดลบหมดเลยนะฮะ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเราไปดูตัวเลขส่งออกของจีนนะครับปรากฏว่าปีที่แล้วเนี่ย ส่งออกของจีนเนี่ยไปที่ บี อาร์ ไอ ก็คือประเทศที่เป็น Belt Belt and Road Initiative นะฮะ บวก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ส่งออกไปลาตินอเมริกาบวก หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่งออกไปแอฟริกาเนี่ยบวก เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แสดงให้เห็นแหละว่าตอนนี้จีนกำลังกระจายตลาดการส่งออกของตัวเองเนี่ยหรือว่าตลาดการค้าต่างประเทศของตัวเองเนี่ย โดยไม่เน้นไปที่บรรดาประเทศ พัฒนาแล้วทั้งหลายนะฮะนะครับเขาเริ่มเน้นไปหา emerging market ตลาดเกิดใหม่ เพราะเขารู้แล้วว่าบรรดาตลาดตลาดที่พัฒนาแล้วเนี่ยที่นำโดยสหรัฐอเมริกาเนี่ย ยังไงก็ตามเนี่ยโอกาสที่จะมองว่าจีนเป็นคู่แข่ง คู่ต่อสู้เนี่ยมันมีอยู่สูงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นแล้วเขาจะพึ่งพาการค้าต่างประเทศกับประเทศเหล่านี้มากเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว นะครับฉะนั้น จีนก็กำลังเปลี่ยนทิศทางของการกระจาย การค้าและการลงทุนของตัวเอง ซึ่งพวกนี้เป็นเรื่องที่เราน่าจับตามองว่าจีนกำลังจะแปรเปลี่ยนทิศทางไปทางไหนนะฮะแต่แน่ๆคืออะไรครับการค้าของเขากับบรรดาชาติกำลังพัฒนาด้วยกัน เป็น global south ด้วยกันประเทศฝ่ายใต้ด้วยกันนะฮะ ขยายตัวอย่างมีนัยสำคัญเลยแต่ว่าการค้าของจีนกับบรรดา global north นะประเทศที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วแล้วก็ติดลบเป็น เป็นอย่างมากเลยนะครับนะนั่นคือแนวโน้มที่เกิดขึ้นละ แสดงว่าต่อไปนี้จีนคงจะหาทาง กระจายการค้าต่างประเทศของตัวเองเนี่ย โดยการพึ่งพาประเทศพัฒนาแล้วน้อยลง นะครับอ่าอันนี้คือทิศทางที่น่าจับตามองนะฮะ และการลงทุนก็เช่นกันผมเชื่อเลยนะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย จีนจะไปลงทุนในประเทศ global south เนี่ยเพิ่มมากขึ้น เพราะจีนรู้แล้วไงว่าจะไปลงทุนในในในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันไม่ใช่ทำได้ง่ายๆใช่ไหมครับคุณจะไปลงทุนที่ยุโรปก็ทำไม่ได้ง่ายอีก ญี่ปุ่นออสเตรเลียอะไรพวกนี้เหมือนกันเลยนะฮะเพราะล้วนแล้วแต่ใช้นโยบายที่คล้ายคลึงกับอเมริกาทั้งสิ้นใช่ไหมฮะแล้วก็อยู่ในเป็นพันธมิตรแนวร่วมที่สำคัญของอเมริกาด้วย นะครับฉะนั้นจีนก็จะต้องเปลี่ยนทิศทางทางการทางการค้าและการลงทุนของตัวเอง นะครับอย่างอย่างที่ผมกล่าวถึงนะฮะ แต่ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดก็แสดงให้เห็นแล้วล่ะว่าจีนเขาเล็งเห็นแล้วว่า ความจำเป็นต้องไปใช้ไอ้ คิว อี ใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรมากมายเนี่ย มันจะไปกระตุ้นไปทำไมล่ะเพราะมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้การใช้ คิว อี เนี่ยมันไม่ใช่ มันมีผลบวกอย่างเดียว มันครับมันเหมือนดาบสองคมอ่ะนะฮะนะครับด้านหนึ่งมันให้ประโยชน์นะฮะมันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ นะฮะมันเหมือนกับเป็นการ <laughs> อัดฉีดฮอร์โมนเข้าสู่ร่างกายนะฮะอัดฉีดไอไอนะครับไอกลูโคสอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะขวดใหญ่ๆเลยเข้าสู่ร่างกายนะแต่ว่าภาระที่คุณจะต้องตามมากันนะครับหนึ่งภาระทางด้านของนโยบายการคลัง คุณอัดฉีดเงินออกมาเยอะๆเนี่ยคุณก็จะต้องเป็นหนี้ต่างประเทศอันนี้หนี้สาธารณะเพิ่มมากขึ้น อย่างที่อเมริกาญี่ปุ่นนะครับสองชาตินี้เป็นชาติที่ทำ คิว อี มากที่สุดในโลกนะครับเราไปดูดีครับหนี้สาธารณะของอเมริกาขณะนี้ก็ทะลุทะลุเกินกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับล่าสุดเนี่ยหนี้สาธารณะเนี่ยของอเมริกามีมูลค่าไม่ต่ำกว่า สามสิบแปด ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะฮะ ขณะที่ จี ดี พี อเมริกาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านล้านเหรียญ นามิลองลองเทียบสูตรดูก็จะเห็นนะครับว่าหนี้สาธารณะของอเมริกาเนี่ยมันใหญ่กว่า จี ดี พี มากมายขนาดไหนนะฮะนะครับหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมฮะนะครับของญี่ปุ่นไม่ต้องพูดถึงนะฮะญี่ปุ่นเนี่ยหนี้สาธารณะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ จี ดี พี ญี่ปุ่นอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง ล้านล้านเหรียญเนี่ยหนี้สาธารณะของญี่ปุ่นขนาดนี้นะครับ ทะลุเกินกว่า นะครับเกินกว่า สิบ ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะ และขณะเดียวกันมันไม่ใช่เฉพาะหนี้สาธารณะที่เป็นนโยบายการคลังอย่างเดียวคุณจะมีปัญหาเรื่องของนโยบายการเงินด้วยตัวอย่างเช่นอะไรครับ ก็คือภาระของ balance sheet ไงบัญชีกำไรขาดทุนของของแบงก์ชาติหรือว่าธนาคารกลางเนี่ยเราไปดูดีครับขณะนี้ Federal Reserve เนี่ย ยังมีภาระของ balance sheet อยู่ที่เจ็ด trillion ยู เอส ดอลลาร์กว่าๆเจ็ดล้านล้านเหรียญเศษ นะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเขาจะเริ่มทำ Q Q คิว ที เอ่อคือคือ quantitative tightening นะฮะเริ่มดึงเงินกลับ นะปรากฏว่าดึงเงินกลับแล้วเนี่ย จากที่เคยอยู่ที่เก้าล้านล้านเหรียญเศษตอนนี้มันยังอยู่ที่เจ็ดล้านล้านเหรียญเศษอ่ะ สังเกตได้ไหมว่าภาระของนโยบายการคลังนโยบายการเงินบวกกันแล้วเนี่ย มัน ใหญ่กว่า จี ดี พี ประมาณสองเท่าตัว นะครับนะคือมากกว่า จี ดี พี คิดเป็นสองเท่าของ จี ดี พี นะฮะแล้วอันนี้ไม่ใช่ว่ามันเป็นสุญญากาศคุณจะต้องหาทางใช้คืนในอนาคตนะครับนะนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยคุณคุณจะทำยังไงนะฮะนอกเสียเสียจากว่า มีการล้มโต๊ะกันนะครับหรืออะไรต่างๆแต่ก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับเช่นมีการก่อสงครามหรืออะไรต่างๆแล้วก็แล้วก็แล้วก็ทำให้หนี้ต่างๆเนี่ยมันก็เจ๊ากันไปใช่ไหมครับซึ่งก็คงเป็นเป็นเรื่องใหญ่แหละใช่ไหมครับครับฉะนั้นแล้วเนี่ยจีนก็เลยเห็นแล้วแหละว่าเอถ้าดำเนินการอย่างนั้นเนี่ยนะครับโอเคนะครับการกระตุ้นในเชิงปริมาณเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ เศรษฐกิจเนี่ยกระชุ่มกระชวยนะครับในช่วงระยะสั้นๆนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วจะทำยังไงต่อและข้อสำคัญคือว่า บางทีไอ้การกระตุ้นเชิงปริมาณเนี่ยมันก็มันก็ก่อปัญหาในเชิงคุณภาพ และจีนไม่ใช่ไม่เคยเจอปัญหานะจีนเคยเจอปัญหาอย่างเด่นชัดก็คือในช่วงหลังจากที่เกิด subprime crisis ในสหรัฐอเมริกา นาวินาวิคงถ้าถ้าเผื่อไปย้อนดูข้อมูลในในช่วงนั้นก็คงจะเห็นแหละ ว่าอเมริกาเองเนี่ยเกิดปัญหาวิกฤตการณ์ซับไพรม์อย่างมากนะครับที่เด่นชัดเลยก็คือตั้งแต่ต้นปี สองพันเก้า ตอนที่บารักโอบามาขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐใหม่ๆนี่นะฮะ เป็นไงครับโอ้โหก็สร้างปัญหาไปทั่วโลกเศรษฐกิจตกต่ำถดถอยไปทั่วโลกนะครับอ่าการเรียกว่าเป็นช่วงที่เกิด The Great Recession เศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรงในสหรัฐอเมริกายังไม่ถึงขนาด The Great Depression เหมือนในช่วง หนึ่งเก้าสองเก้า นะครับแต่ว่ามันเป็น The Great Recession นะฮะ ปรากฏว่าจีนเองก็ติดร่างแหตามไปด้วยนะครับ และในสุดจีนก็ทำไงครับก็เลยมีการตั้งวงเงินถึงสี่ล้านล้านหยวนมันก็คือมาตรการคล้ายๆ คิว อี นี่แหละ ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจ ปรากฏว่าไอ้สี่ล้านล้านหยวนคิดเป็นมูลค่าดอลลาร์เนี่ยประมาณสักห้าหกแสนล้านเหรียญสหรัฐนี่นะฮะนะครับโอ้โหนะครับมันก็กระตุ้นเศรษฐกิจจีนได้ค่อนข้างมากแหละทำให้ไฟไหม้จากนอกบ้านที่มีศูนย์กลางอยู่ที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมันไม่ไหลไม่ไหม้เข้ามาในในจีนนะฮะ แต่ว่ามันก่อปัญหามากมายตามมาก็คือปัญหาฟองสบู่ กล่าวได้เลยนะฮะว่าจีนเนี่ยเจอปัญหาฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์มากๆก็คือตั้งแต่ช่วงนี้นี่แหละ นะครับที่ทำให้จีนเองมีปัญหาและในสุดเนี่ยเศรษฐกิจมันก็ปรับฐานอย่างรุนแรงในปี สองพันสิบห้า นะมีคงจำได้นะว่าตลาดหุ้นจีนในปี สองพันสิบห้า เนี่ยที่มันขึ้นไปอย่างรุนแรงเนี่ยมันตกต่ำลงมามากขนาดไหนใช่ไหมฮะนะนะครับฉะนั้นจีนเขามีบทเรียนพวกนี้มา ฉะนั้นเขาบอกเอ๊ะแล้วมันข้อสำคัญคือว่าว่าว่าถ้าคุณทำไปแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ใช่แบบหลังพิงฝา นะครับไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าจีนคงเลือกทางนี้ มีโอกาสเนี่ยผมว่าน้อยมากเลย นะครับอ่าฉะนั้นและข้อหมายคือว่าตอนนี้มันจำเป็นหรือเปล่าใช่ไหมฮะนะครับเมื่อรู้จักตัวแปรต่างอย่างที่ผมกล่าวมานะฮะ ฉะนั้นก็กล่าวได้เลยว่าต่อมาเนี้ยจีนก็คงได้เห็นแล้วว่าเออเนี่ย ส่งออกนำเข้าเขาก็เริ่มการส่งออกเขาเริ่มขยายตัวอย่างชัดเจนเมื่อส่งออกขยายตัวอย่างชัดเจนนำเข้ามันก็ดีขึ้นด้วย นะครับอย่างตอนนี้เราดูนะครับยางพาราของเรากิโลเป็นร้อยบาทต่อกิโลเนี่ยนะฮะสมัยก่อนนี่สี่กิโลร้อยใช่ไหมครับนะตอนนี้มีกิโลเกือบร้อยบาทนะฮะมันก็มีมีตัวแปรจากจีนนี่แหละเป็นตัวแปรสำคัญในในการช่วยลากจูง เพราะอุตสาหกรรมรถยนต์ของจีนมันไปได้ดีไงเพราะยางรถยนต์อ่ายางรถยนต์มันต้องใช้ยางพารามากใช่ไหมฮะเราดูดีครับเพราะจีนประกาศไว้ว่าปีเนี้ย เขาจะผลิตรถยนต์นะครับออกมาเฉพาะขายในจีนเองเนี่ย สามสิบเอ็ดล้านคัน นะครับ รถยนต์ทั่วโลกขายกันต่อปีเนี่ยกลมๆแล้วประมาณร้อยล้านคันอ่าเล็กน้อยประมาณร้อยล้านคันบวกลบอ่ะ แต่จีนชาติเดียวเนี่ยขายในประเทศจีนอย่างเดียวมันสามสิบเอ็ดล้านคันนะและขณะที่จีนเป็นผู้ส่งออกรถยนต์อันดับหนึ่งของโลกแล้วแซงหน้าญี่ปุ่นขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะ การส่งออกรถยนต์อีกไม่ต่ำกว่าปีหนึ่งห้าหกล้านคัน นะครับ ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เป็นไงครับเขาก็ต้องใช้ยางพารานี่เยอะเลย นะครับอ่าก็ก็ฉะนั้นเราก็จะเห็นแหละว่าว่าจีนขณะนี้เขาก็เริ่มเริ่มเล็งเห็นแล้วนะครับว่าสิ่งที่เขาฟื้นตัวเมื่อเขาฟื้นตัวปั๊บเนี่ยเขาเป็นศูนย์กลางของห่วงโซ่อุปทานโลกเขาเป็นโรงงานโลกมันก็ช่วยลากจูงให้การค้าต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยมันขยับเขยื้อนตามมาเราไปดูเลยเลยครับว่าในช่วงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ย ส่งออกของไทยก็เริ่มเป็นบวกถึงแม้ยังบวกไม่มากแต่ว่าพอใน สองสาม เดือนแรกเนี่ยเราบวกเราส่งออกของเราเป็นบวกอย่างชัดเจนเลยนะเช่นเดือนกุมภาพันธ์บวกตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็มีผลอย่างมากในการที่เราติดสอยห้อยตามกับ supply chain ของจีนนะฮะโดยที่มีจีนเป็นศูนย์กลางการผลิตของโลกนะอย่างที่ว่านี่นะครับนะครับฉะนั้นโดยการโดยสรุปคือจีนไม่จำเป็นว่าจะต้องมาใช้ไอ้ คิว อี ในขณะนี้นะครับเอ่อบางคนว่าเอ๊ะไม่จำเป็นได้ยังไงล่ะในเมื่อจีนเองโอ้โหหนักหน่วงสาหัสสากรรจ์มากจากปัญหาอสังหาริมทรัพย์ เออไอ้ตัวนี้ก็ก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าวิเคราะห์ นะฮะ อสังหาริมทรัพย์ขณะนี้ของจีนเนี่ยเป็นยังไงครับก็ก็ไม่ไม่มีใครเอ่อบอกได้หรอกว่ามันว่ามันดี นะครับมันก็ซบเซาแล้วก็แล้วก็ถดถอยลงอย่างชัดเจนแน่นอนตอนขณะนี้ยอดการซื้อบ้านใหม่ยอดการสร้างบ้านใหม่ก็ยังยังค่อนข้างตกต่ำยังติดลบอยู่ค่อนข้างจะมากนะฮะนะครับ แล้วก็จีนเขาก็ประกาศแล้วว่าเขาเขาคงใช้มาตรการต่างๆหลายๆตัวแปร นะครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันมีการประชุมที่มีชื่อว่า China Development Forum นะครับที่กรุงปักกิ่งนะฮะที่เขาเชิญเอา ซี อี โอ จากทั่วโลกไปเป็นร้อยๆคนนี่นะครับนะแล้วก็มีการจัดงานเลี้ยงโดยสีจิ้นผิงนะฮะเลี้ยงพวก ซี อี โอ ของสหรัฐอเมริกาบ้างอะไรบ้างเป็นที่ เป็นที่สนใจไปทั่วโลกนี่นะฮะ ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงของจีนเนี่ยได้ประกาศไว้เลยครับว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยหนทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาอสังหาริมทรัพย์ของจีนคืออะไรครับ ก็คือการทำให้คนสองร้อยห้าสิบล้านคน ที่ย้าย มาทำงาน ในชายฝั่งทะเลนะในเมืองใหญ่ๆของจีนเนี่ย จากไอ้ภาคกลางภาคตะวันออกของจีนที่มันที่มันค่อนข้างจะล้าหลังล้าสมัยกว่า เพราะจีนเนี่ยจะมีการพัฒนามากแถวชายฝั่งทะเลเมืองใหญ่ๆส่วนใหญ่จะอยู่ชายฝั่งทะเลใช่ไหมครับเราไปไล่ดูเลยไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้ก็ดีไม่ว่าจะเป็นกวางโจวก็ดีแม้แต่ปักกิ่งก็ห่างจากชายฝั่งทะเลไม่ไม่ได้มากมายใช่ไหมครับนะห่างไปไม่ถึงร้อยกิโลก็มีท่าเรือเทียนจินใหญ่โตเลยใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าเนี่ย คนสองร้อยห้าสิบล้านคนที่ ย้ายตัวเองมาทำงานจาก ภาคกลางและภาคตะวันตกที่ยากจนกว่านี่นะฮะ ไม่สามารถที่จะมามีสำมะโนครัวในเมืองใน ที่ตัวเองมาทำงานได้ นะครับ ฉะนั้นเมื่อคุณไม่สามารถย้ายย้ายย้ายสำมะโนครัวมาได้เนี่ยแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าคุณก็จะไม่ได้รับสวัสดิการ <coughs> นะครับลูกหลานเนี่ยถ้าติดตามคุณเข้ามาทำงานในตัวเมืองเลยครับไม่มีสิทธิ์เข้าโรงเรียนนะฮะนะครับเพราะว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าสำมะโนครัวคุณยังอยู่ที่ต่างจังหวัดไงยังอยู่ที่ต่างมณฑลใช่ไหมครับนะฮะครับ และคนเหล่านี้มีประมาณสองร้อยห้าสิบล้านคน ฉะนั้นแล้วเนี่ยคนเหล่านี้ถ้าคุณไม่สามารถย้ายสำมะโนครัวมาได้หรือคุณซื้อบ้านได้ไหมครับคุณนาวีครับเราช่วยผมคิดหน่อย ก็ซื้อไม่ได้ใช่ไหม นะครับอันนี้เขาเรียกว่าระบบหูโขของของจีนนี่แหละก็คือหูโขก็คือสำมะโนครัวนั่นแหละ แต่ว่านายกหลี่เฉียงเนี่ยประกาศไว้อย่างชัดเจนเลยในอาทิตย์ที่แล้วนะฮะ ว่าต่อไปเนี้ย จะให้คนสองร้อยห้าสิบล้านคนที่มาอยู่ในเมืองเหมือนเป็นคนเถื่อนนะนะนะครับให้สามารถที่จะ มีบ้านในเมืองได้สามารถมีสำมะโนครัวในเมืองได้ นะครับถึงแม้แล้วก็ถึงแม้ยังมีสำมะโนครัวที่ต่างจังหวัดอยู่ก็อาจจะเป็น ญาติพี่น้องพ่อแม่ใช่ไหมครับนะ ที่ยังอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็มีสำมะโนครัวไปแต่ตัวเองเนี่ยสามารถมามีสำมะโนครัวใหม่ได้ ในตัวเมืองและเมื่อคุณมีสำมะโนครัวใหม่ได้หนึ่งคุณมีสิทธิ์ซื้อบ้าน นะครับถ้าคุณไม่มีสำมะโนครัวคุณไม่มีสิทธิ์ซื้อบ้านนะฮะของจีนเนี่ยนะครับนะ ฉะนั้นเรานึกภาพว่าไอ้ demand ของบ้านในส่วนนี้สองร้อยห้าสิบล้านคนเนี่ย ถ้าเราเอาจำนวน ครอบครัวละสามคน นาวิลองลองลองช่วยผมหาหน่อยว่ามันจะต้องมี demand ต่อบ้านประมาณสักกี่ unit ครับ สองร้อยห้าสิบล้านเอาสามหารเนี่ยนะครับ
โอ้ ค่ะ
สามแปดยี่สิบแปดสิบล้าน unit นะฮะ นะครับคำถามว่าขนาดนี้ไอ้บ้านที่มันขายไม่ออกเนี่ยมันถึงแปดสิบล้าน
ค่ะ
unit หรือเปล่าใช่ไหมฮะนะครับนะเราไปไล่ดูนะครับนะนะครับอันนี้เฉพาะเรื่องแรกนะครับ และอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้คือคำตอบว่าทำไมจีนเองเนี่ยดูมาหนึ่งว่ายังไม่กระตือรือร้นต่อการต่อการแก้ไขปัญหาอสังหาริมทรัพย์ที่โลกทั้งโลกเนี่ยโอ้โหมองจีนด้วยความเป็นห่วงเป็นใยแทนจีนเป็นอย่างมาก นะครับ ว่าโอ้โหอสังหาของจีนเนี่ยมันจะต้องก่อเกิดวิกฤตการณ์ใหญ่โตมโหฬารอาจจะเกิดวิกฤตการณ์ติ่มซำนะครับนะเหมือนกับ <laughs> เหมือนวิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์นะครับเหมือนกับวิกฤตการณ์ของ ซาชิมิที่เคยเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะซึ่งก็ล้วนแล้วแต่จะมาจากฟองสบู่อสังหามันแตกใช่ไหมฮะนะครับ
ค่ะ
ชนะของจีนก็น่าจะเกิดนะครับเอ่อนะครับเอ่อนะครับวิกฤตการณ์ติ่มซำหรือว่าวิกฤตการณ์เป็ดปักกิ่งใช่ไหมฮะนะครับแต่ว่าเอ๊ะทำไมจีนเนี่ยเขาไม่ไม่ได้มีการลงมือ แก้ไขนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่ถึงขนาดแบบแบบแบบ เออระเหยนะครับ เพราะจีนก็บอกว่าเนี่ยเขาก็เริ่มทำกันทำกันยังไงฮะในแง่ของ supply side ก็คือเริ่มให้บรรดา ธนาคารสถาบันการเงินใหญ่ๆของจีนเนี่ยซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยเป็นไงครับ อัดฉีดเงิน สร้างสภาพคล่องเพิ่มเติมให้แก่บรรดา developer ทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างนี้ developer ที่เลือกสรรแล้วว่าเป็น
ค่ะ
developer ตัวจริงนะครับไม่ใช่ developer แบบประเภทแบบแบบเข้ามา ตีหัวเข้าบ้านอะไรทั้งหลายนะฮะหรือว่าใหญ่โตมากมายแบบ Evergrande นะแม้แม้แต่ Evergrande กับ Country Garden ก็ได้รับการฉีดมากพอสมควรนะฮะเพราะว่าบริษัทสองบริษัทนี้ใหญ่โตมากแล้วก็ลงทุนไปทั่วทั้งประเทศจีนเลยใช่ไหมฮะนะครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือด้าน demand side อันนี้เขาจะเริ่มอัดฉีดให้คน ซื้อบ้าน นะครับอ่าก็คือให้คนสามารถซื้อบ้านได้ง่ายขึ้นซื้อบ้านได้หลังใหญ่ขึ้น และเมื่อมีการสำรวจตลาดบ้านล่าสุดออกมานี่นะครับนะ ปรากฏว่าเป็นไงครับ ก็บอกตอนนี้คนจีนนิยมที่จะซื้อบ้านหรือว่าไอ้คอนโดมิเนียมหรือว่าอพาร์ตเมนต์ขนาดที่ใหญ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 ่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหนึ่ง รัฐบาลจีนอนุญาตให้แต่ละครัวเรือนเนี่ยแต่ละคู่สมรสเนี่ยสามารถมีลูกได้ถึงสามคน นะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาเขาให้แต่ละแต่ละครอบครัวมีลูกได้แค่คนเดียวใช่ไหมครับนะจะได้คุณไม่จำเป็นต้องมีที่มากมายใช่ไหมครับนะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นแล้วในอดีตเนี่ยบ้านจำนวนมากเนี่ยมันจะเป็นบ้าน ขนาดสองห้องนอน นะครับก็เพราะว่าพ่อแม่ก็อยู่กันห้องหนึ่งแล้วลูกก็อยู่อีกห้องหนึ่งใช่ไหมครับเพราะมีลูกแค่คนเดียวใช่ไหมครับนะฉะนั้นสองห้องนอนสักสักเจ็ดสิบแปดสิบตารางเมตรก็เหลือเฟือแล้วใช่ไหมครับนะก็ถือว่าใหญ่แล้วค่อนข้างใหญ่แล้วด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะ ปรากฏว่าสมัยก่อนเนี่ยแม้แต่ในช่วงปี สองพันสิบ เนี่ย ยอดขายไอ้คอนโดมิเนียมพื้นที่แค่สองห้องนอนเนี่ยมันมีพื้นที่เกือบครึ่งหนึ่งนะฮะของของการขายคอนโดมิเนียมทั้งหมดในแต่ละปี แต่ว่าล่าสุดครับปรากฏว่าเนี่ยล่าสุดข้อมูลล่าสุดออกมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ คอนโดมิเนียมขนาดสองห้องนอนเนี่ยมันเหลือเพียงแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอง นะครับและขนาดสามห้องนอนนะครับมันขึ้นมันกลายเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และแม้แต่ไอ้สี่ห้องนอนนะครับสี่ห้องนอนนี่ก็มีพื้นที่ผมว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรขึ้นไปล่ะ
อืม
ปรากฏว่ามีมีเปอร์เซ็นต์ซื้อขายกันขนาดนี้นะครับ รวมๆ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นไว้แล้วแสดงว่าคนเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนมาซื้อหาคอนโดที่มันใหญ่โตขึ้น เช่นครอบครัวใหญ่ขึ้นสองอำนาจซื้อหรือว่าเศรษฐกิจดีขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะตอนนี้จะเป็นลงทุนเล่นหุ้นเล่นแรงต่างมันก็มันก็ไม่ค่อยมีแรงจูงใจไหมครับนะเออไหนๆก็ยังมีเงินเหลืออยู่แทนที่จะซื้อทองทองตรงนี้มันก็แพงเหลือเกินใช่ไหมครับ อย่างนั้นเลยเออมามาซื้อคอนโดไอไอไอพื้นที่มากขึ้นดีกว่านะครับ แล้วเป็นไงครับมันก็เลยปรากฏว่าไอ้มันก็จะทำให้คอนโดมิเนียมขนาดกลางๆลงมานะครับเช่นขนาดสองห้องนอนเนี่ยมันก็จะเหลือมันก็จะเหลือเพิ่มมากขึ้นแหละ นะครับพอมันเหลือเพิ่มมากขึ้นเองครับราคาคอนโด คอนโดมิเนียมขนาดสองห้องนอนมันก็น่าจะมีราคาที่ชะลอตัวลง ใช่ไหมครับพอราคามันชะลอตัวลงวับเป็นไงครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนมาซื้อคอนโดสองห้องนอนนะครับก็คือคนที่ก่อร่างสร้างตัวใหม่ที่เริ่มเริ่มก่อร่างสร้างตัวนะครับอ่าเช่นแต่งงานใหม่จบการศึกษาได้ไม่นานรายได้ยังไม่ดีมากมายอะไรใช่ไหมครับนะแล้วก็เริ่มต้นจากไอ้คอนโดมิเนียมแค่สองห้องนอนก่อนใช่ไหมฮะเพราะมันไม่ต้องใช้พื้นที่มากมายนะครับฉะนั้นจีนก็เลยเห็นว่าเขาก็จะมี demand ในส่วนนี้ค่อยๆขยับตัวขึ้นมานะครับนะ ฉะนั้นตอนนี้ขบวนการแปรเปลี่ยนบ้าน นะครับ หนึ่งให้คนที่ย้ายจากต่างจังหวัดมีโอกาสซื้อบ้านได้ง่ายและมากขึ้น สองนะครับคนที่อยู่ในเมืองอยู่แล้วเนี่ยสามารถขยับขยับขยายไปหาบ้านที่มันมีพื้นที่ใหญ่ที่ใหญ่โตขึ้นนะครับอ่าเช่นต่อไปเนี่ยไอ้สามห้องนอนเนี่ยผมว่าจะเป็นเรื่องปกติเลยนะครับประมาณสักร้อยตารางเมตรขึ้นไปนี่นะฮะนะครับพอสามห้องนอนเนี่ยมันก็อย่างน้อยคุณมีลูกสองคนสามคนเนี่ยมันก็น่าจะต้องสามห้องนอนใช่ไหมครับมันก็คงอยู่กันแล้วมันคงจะอ่าจะจะอ่า อึดอัดคับแคบอยู่พอสมควรแหละถ้าเผื่อว่ามันพื้นที่มันน้อยกว่านั้นนะฮะ อ่าถ้าคุณต้องการมีคุณภาพชีวิตที่ดีใช่ไหมครับนะฮะครับนี่คือแนวทางของอสังหาริมทรัพย์ล่าสุดของเขาที่เขาพยายามจะแก้ไขนะครับอ่าอ่าที่ที่ที่ผมก็สาธารณา สาธารณามาซะยืดยาวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแย่งพูดคนเดียวนะครับจะมีคำถามมีความเห็นยังไงเดี๋ยวช่วยกันเสริมนะครับนะ